โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มาน่าจะเกือบเดือนกว่าๆแล้วล่ะ จะบอกว่าไม่ได้เล่นก็ไม่เชิงก็คือเข้ามา login ทุกวันเก็บตรงเก็บตั๋วนะ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปลงช่องเนาะก็เลยเป็นไม่ได้เล่นไปเลยนะ แต่วันนี้เนี่ยกลับมาอีกครั้งนะ กลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่นั่นก็คือการสุ่มเจ้าคิงนะครับ ซึ่งจะเป็นคิง UR เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับ ซึ่งตัวละครคิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำคัญนะสำหรับทีม meta ณปัจจุบันนี้เนาะก็ถือว่าเป็น support ที่ดีเยี่ยมเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะ โอเคคิงนะครับ เดี๋ยวมีอยู่ที่ 211 ใบนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสุ่มให้ได้แค่การันตีก็จบแล้วนะสำหรับID นี้เนาะก็คือเอาแค่passive หนึ่งก็น่าจะจบแล้วนะ โอเคไป เริ่มเลย let's go คงจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปซึ่งวันนี้เป็นวันแรกในการอัปเดตด้วยนะ ซึ่งไม่รู้ว่าตู้กาชาจะเป็นยังไงนะ ไปเริ่มครั้งที่ 20 นะครับ ไม่ใช่สิครั้งที่ 2 นะครับ ก็คือ 20 ใบเนาะโอเค ตัวเอดาก็ออกมานะครับหนึ่งครั้งก็ หนึ่งครั้งก็ได้ 1 ตัวนะก็ช่วงนี้ตู้กาชาก็คงจะเฉยๆนะ ไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรมากนะ โอเค ไปตัว รอบที่ 3 ก็จะได้ SR มาอีก 1 ตัว โอเค โอ้รอบนี้ได้ SR มา 2 ตัวนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมนะ โอเค รอบที่ 40 ใบนะครับ รอบ 40 กดข้ามเลยนะครับ โอเคกอริลลาไซบอกนะฮึบฮึบฮึบไม่เอาไปรอบที่ 50 ใบนะ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่ค่อนข้างจะหวือหวานะครับฮึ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 บ โอเค เรียบร้อยฮะ รู้เรื่องรู้มือเลยฮะมุงฮะ ผมเละแล้วฮะ ฮึบรอบนี้ขอโอเคหินพัฒนาฮีโร่นะ โอเคคิงมาแล้วนะฉันยุ่งมากๆเลย ทุกคนได้โปรดหลบได้ไหมนะครับคิงเองจิน โอเคก็เป็นคิงร่าง SSR เนาะโอเคไป โอเคก็ได้หินพัฒนาฮีโร่มาเนาะไม่รู้ว่าเอามาทำไมนะ เอาตรงนะ โอเคไป เริ่มเลย รอบที่เท่าไหร่ 70 ใบนะฮึบโอเคมีการขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้หมายความว่าไม่มีอะไรนะ ปกติการขึ้นดาวน์โหลดเนี่ยน่าจะมีอะไรที่แบบว่าได้มานะ ไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วหรือว่าหินพัฒนาเนาะฮึบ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 โอเค180ไม่ใช่180ครั้งที่ 90 ใบนะครับ ไปกันรัวๆต่อเนื่องฮึบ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 มีอะไรมาโอเคมี SSR ออกนะเราจะเชื่อนะ รอบที่100ใบนะฮะมุงฮะ ใช่หรือเปล่ารอบที่100โอเคใช่เลย รู้เรื่องรู้มือขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้ หินหินหินไม่มา หินไม่มาน้องไอ้น้องน้องโกงพี่หรือเปล่าครับฟูโอ้โหรอบที่110ใบนะครับ110ใบ110ใบขอโอ้โหหิน หินมาอีกแล้วนะสำหรับหินพัฒนาฮีโร่นะ โอเคอยากจะได้จบเรื่องกันไปโอเคลูกแก้วมาเฉยนะก็ถือว่าเป็นไอที่ดีนะถือว่าช่วงนี้นะโชคดีเหลือเกินเลย ก็และอีกกี่ใบเนี่ยอีกกี่ใบเอ่ยผมสุ่มไป 130 นะครับ 130 อีก 50 ใบนะ ก็จะได้การันตีแล้วนะ โอเคขอลูกแก้วสักหนึ่งลูกนะ ขอลูกแก้วนะ ขอร่องละผมขอร่องนะ ขอลูกแก้วสักหนึ่งใบนะ ไม่ใช่หนึ่งใบหนึ่งลูก <laughs> ไปใบซะแล้วนะ โอเค ขอลูกแก้วแค่หนึ่งลูกหนึ่งลูกเองเพื่อน ขอหนึ่งลูกนะ ขอหนึ่งลูกหนึ่งลูกนะ พอใจเลยครับ โอ้ King Engine ฉันเองก็ไม่มีทางเลือก โอเค King Engine ผมเหลือจะเชื่อนะ เป็นไรกันเนี่ยโอ้ยบ้านะ โอ้ยตอนนี้ไม่รู้เลย โอเค อีก 2 รอบนะ ก็คืออีก 20 ใบนะ ฮึบฮึบลูกแก้ว เฮ้ย ลูกแก้วไม่มาจริงดิเฮ้ย ขอลูกแก้วลูกเดียวมันยากอะไรขนาดนั้นวะฮะไอ้หนุ่มนะ พี่ขอนะ ถือว่าพี่ขอนะหนุ่มนะ โอ้โห ไม่มาเลย โอเค รอบสุดท้ายนะในการเปิดเนาะ โอเคไป เริ่มเลยครับ let's go let's go ฮึบ โดดมา ลูกแก้ว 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 ลูกแก้วแม่มาโอเค โอเค ได้มาแล้วนะสำหรับการันตีเนาะ โอเค รับกันเลยดีกว่านะครับโอเค ได้หินมา 3 ลูก แล้วก็ลูกแก้วอีกหนึ่งลูกเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปทำคลิงกันดีกว่านะครับสำหรับคิงของเราเนาะ ไป การปลุกตื่นเลยนะมันมี SSR บวกแล้วก็ UR นะ เริ่มเลย ลูกแก้วผมขายหนึ่งลูกก็อาจจะมีโอกาสได้พัด12 ด้วยนะ โอเคไป ปลุกตื่นเลยสำหรับคิงนะครับคิงรวยไม่ใช่แล้วนะ ไปคิง UR นะฮึบเรียบร้อยครับคิงเองจีนนะ โอ้เท่ซะด้วยนะ การเต้นของหัวใจนะครับ เท่เลยนะครับ จังหวะนี้รู้เรื่องรู้มือ
เดี๋ยวเรามาดู skill คิงกันนิดนึงนะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างเนาะโอเคเริ่มแต่ skill ตีธรรมดานะครับโอเคเป็นการทำให้นะครับออกแรงต่อเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับก็คือคิงเขาจะโจมตีเป็นเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับทำให้ฝั่งศัตรูนะครับติดบทขยี้นานถึง2รอบนะครับแล้วก็ลดอัตรา damage ลงอีก 20% นะครับแล้วก็ฟื้นฟูนะครับ HP จากพลังโจมตีของคิงนะครับให้กับตัวเองเนาะโอเคก็ถือว่าเป็น skill ที่มีบทขยี้ในตัวนะครับ skill ที่2ของคิงเขาจะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับพันธมิตรของเรานะครับทั้งทีมเนาะโดยเขาจะคิดตามค่าพลังชีวิตของคิง 150 หน่วยนะแถมทำให้ฝั่งเรานะครับในแถวเดียวกันนะติดชำนาญกระหน่ำด้วยนะซึ่งชำนาญกระหน่ำเขาจะคิด damage ตามค่า HP ของคิงนะครับสูงสุดถึง 150 หน่วยนะก็ถือว่าดี และก็เขียนเพิ่มเติมอีกนะครับว่า cri damage ของศัตรูทุกตัวที่โจมตีด้วย cri damage จะหักค่าจิตลบฝ่ายตนนะครับ 150 จุด ตรงนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันยังไงนะครับอาจจะแปลแปลกๆเนาะโอเคมาที่ passive skill นะ passive skill เนี่ยหลังเริ่มสนามแถวทั้งหมดจะได้รับเอฟเฟกต์นะครับ3รอบก็คือโต้กลับเกินกำลังนะจำนวนรักษาที่เกินนะครับและจำนวนดูดเลือดนะจะถูกแปลงเป็นเกราะ HP นั่นก็คือเลือดขาวนั่นเองนะก็ถือว่าคล้ายๆกับโบรอสนะครับลด damage ได้รับนะครับแล้วก็หักล้างสะสมได้ไม่เกิน 20 เท่านั่นก็คือเก็บสะสมไม่เกิน 20 หลอดตามเหมือนกับโบลอสนะครับในขณะเดียวกันนะครับคิงก็จะได้รักษานะครับตาม HP สูงสุดของคิงนะครับ 150 หน่วยนะตัวละครใดๆนะครับก็สามารถลบล้างสถานะพิการของตัวเองและเพื่อนร่วมทีมเมื่อก่อนจะเคลื่อนไหวนะครับก็ถือว่าดีนะไอ้พวกพิการน่าจะแบบว่าติด stun หรือเปล่านะ หรือว่าติดหนืดน่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะตรงนี้ก็อธิบายยังไม่เคลียร์นะโอเคสลับคิงนะครับ skill ปลุกตื่นขั้น UR เนาะหลังทีมเคลื่อนไหวนะครับคิงก็จะไล่ร่วม ulti นะครับซึ่งเพื่อนในแถวเดียวกันของคิงเท่านั้นนะที่จะร่วมไล่ ulti ได้นะครับซึ่งการไล่ ulti เนี่ยจะทำ damage ตาม ulti ประเภท damage ประเภทรักษากลุ่มแล้วก็ประเภทแบบสุ่มนะไม่รับผลกระทบใดๆอันนี้ไม่รู้ว่ายังไงนะครับทุกรอบมากสุด1ครั้งนะก็คือ1 turn เขาจะทำการไล่ ulti ได้แค่1ครั้งนะคิงนะครับจะทำการแชร์ damage นะครับแล้วก็เมื่อเลือดต่ำอีก 30% ก็จะไม่แชร์ damage นะครับก็ save ตัวเองนั่นเองนะครับสำหรับ skill UR เนาะ
ไปเอาเป็นว่ามาสุ่มคิงกันประมาณเท่านี้ละกันนะโอเคสำหรับใครที่ชอบก็เปิดกันได้นะสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ข้ามนะครับโอเคสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อวยมากๆนะก็คือชื่นชอบนะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะโอเคสำหรับใครเปิดกาชาก็ขอให้ได้ตาม ดังปรารถนาละกันนะโอเคไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ One Punch Man The Strongest นะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับผม